หลายคนนะครับคงเจอปัญหากับไฟล์ที่เก็บไว้ใน LINE หมดอายุครับ ส่งไฟล์เข้าช่องแชททีไร เปิดมาอีกทีโหลดไม่ได้ซะแล้ว วันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขมาฝากนะครับสำหรับใครที่เขียนโค้ดไม่เป็น หรือว่าไม่มีพื้นฐานด้านการเขียนโค้ดเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ เพียงแค่เราเนี่ยแชร์ไฟล์หรือส่งไฟล์เข้าไปในช่องแชทบอทของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวแชทบอทเนี่ยมันก็จะอัปโหลดขึ้นไปที่ Google Drive นะครับ พร้อมกับส่งลิงก์กลับมาให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับวิธีการนะครับผมก็เอามาจากคุณ Noppasit นะครับในเว็บ Medium นะครับซึ่งคุณ Noppasit เนี่ยเขาก็เขียนรายละเอียดต่างๆไว้ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากอ่านต้นฉบับเนี่ยก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม step แรกเลยนะครับ เราก็กดเข้ามาที่ LINE Developer ก่อนนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเจอกับหัวข้อที่ชื่อว่า Messaging API นะครับผม เราก็กดที่ Start Now ได้เลย จากนั้นนะครับก็ให้เรา เลือกเข้าสู่ระบบนะครับผมด้วยบัญชี LINE วิธีการเข้าสู่ระบบสามารถทำได้ 2 แบบนะครับ ก็คือเป็นอีเมลนะครับ แล้วก็ QR code ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้าง new channel ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ Channel type ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเป็น messaging API นะครับ แล้วก็ provider ตรงนี้เนี่ย ถ้าเรายังไม่มีนะครับ ให้ create new provider ได้เลย ตรงนี้เนี่ยครับ เราก็สามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้นะ ผมก็จะใส่ไปเลยบอทเก็บ ไฟล์แบบนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกตรงนี้เป็นประเทศไทยนะครับ ตรงนี้เป็นไอคอนของบอทของเรานะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกไอคอนใส่ได้เลยนะครับ Channel name ตัวนี้ก็ ตั้งชื่อแบบเดิมก็ได้นะครับ Channel description ตัวนี้ก็เป็นคำอธิบายนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ไปว่าระบบ จัดเก็บไฟล์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ในส่วนของหมวดหมู่ตัวนี้นะครับ ผมก็ เลือกเป็นเว็บไซต์บล็อกละกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่รองตรงนี้ผมก็เอาเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อนๆก็เอาเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่รู้จะเอาอะไรเนี่ยก็เลือกตามผมก็ได้นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีเมล ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม แล้วก็ติ๊กถูกให้ครบ ทั้ง 3 ช่องนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็กด create ได้เลย ก็จะมีมาให้ยืนยันนะครับ แล้วก็กดโอเค เสร็จปุ๊บก็กด ตรงนี้ได้เลยนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว LINE ก็จะสร้างตัวบอทขึ้นมาตอนนี้เราจะได้บอทของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตรงแท็บ Messaging API ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Channel Access Token ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราได้คีย์เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาคีย์ตรงนี้ไปใช้ใน App Script ของเรานะครับผม ก่อนอื่นเลยก็กดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับ อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ เมื่อกดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย กดตรง Start Scripting ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อล็อกอินผ่าน Gmail มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดที่โครงการใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราได้โครงการของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดที่โครงการไม่มีชื่อเราก็ทำการตั้งชื่อได้เลยนะครับผม จากนั้นก็กดเปลี่ยนชื่อนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันที่เขามีมาให้เนี่ยเราไม่ใช้นะครับ เราลบออกได้เลย ส่วนต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่โค้ด Apps Script ของเรานะครับ ก็กดลิงก์ทางด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็จะมาที่หน้าเว็บนี้นะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลย พอเจอชุดโค้ดอันนี้แล้วนะครับ ก็ให้ทำการคัดลอกนะครับ คัดลอกมาเรื่อยๆเลยนะครับผม คัดลอกมาให้ครบนะครับผม จนถึงปีกกาสุดท้าย เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ คัดลอกไปเลยนะครับ แล้วเราก็กลับมาที่ Apps Script ของเรานะครับ แล้วเราก็ทำการกด Ctrl V นะครับ เพื่อวางชุดโค้ดของเรา สังเกตที่ด้านบนนะครับ จะมีเป็น Channel Token นะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเอามาจาก LINE นะครับ ก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับผม กดคัดลอกมาได้เลย แทนที่ Channel Access Token ด้วย Key Token ของเรานะครับผม ส่วนต่อมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ID Folder Google Drive นะครับผม ผมก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับ ก็คือบอทเก็บไฟล์ เสร็จปุ๊บเนี่ยในโฟลเดอร์เหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีโฟลเดอร์ย่อยๆออกมานะครับ แยกเป็นไฟล์ต่างๆ รูปภาพ วิดีโอ แล้วก็เสียงนะครับ วิธีการเอา ID มาก็คือเราคลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราจะใช้นะครับ แล้วสังเกตที่ด้านบนนะครับ ถัดจากคำว่า folders มันจะมีเป็น ID รหัสอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ก็คัดลอกมาได้เลยนะฮะ แล้วเราก็แทนที่คำนี้ด้วย ID ตรงนี้เนี่ยเราก็ทำให้ครบทุกอันนะครับ อย่างอันนี้จะเป็น ID ของโฟลเดอร์รูปนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาแล้วก็คลิกที่รูปภาพนะฮะ เราก็คัดลอกไป วางนะครับ วิดีโอก็เช่นกันนะครับ คัดลอก ID มาเลย แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นเสียงนะฮะแล้วก็คัดลอก ID มาเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับให้เรามาคลิกที่การทำให้ใช้งานได้นะฮะกดที่การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับผม กดที่รูปฟันเฟืองตรงนี้เลย แล้วก็กดเว็บแอปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะพิมพ์ว่า เวอร์ชัน1ก็ได้นะครับ แล้วก็มาตั้งที่ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงให้เป็นทุกคน จากนั้นนะครับก็กดที่นี่เลยการทำให้ใช้งานได้ เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็กดที่ตรงนี้เลยให้สิทธิ์เข้าถึงนะฮะ แล้วเราก็เลือกบัญชีของเรานะครับ ก็คือตัวนี้ เราก็กด Advanced แล้วก็ go to bot เก็บไฟล์ แล้วก็กด allow ตรงนี้นะครับ กดคัดลอกตรงนี้นะครับผม กดเสร็จสิ้นนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็ให้ลองกดตรงเรียกใช้ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เอาลิงก์เราไปวางไว้ที่ LINE Developer นะครับผม เลื่อนลงมาตรง Webhook URL กดตรง Edit ได้เลย จากนั้นเนี่ยเราก็กดวางนะครับ กดอัปเดต กด use webhook ตรงนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องกด verify ดูนะครับ เพื่อเช็คว่าโค้ดของเราเนี่ยมันสามารถทำงานได้นะครับ กดเลย ถ้าขึ้น success แบบนี้เนี่ยแสดงว่าสามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผม ในส่วนของ auto reply ตรงนี้ให้กดที่ edit นะครับ แล้วก็ข้อความตอบกลับอัตโนมัติเนี่ยเราปิดไปเลย ส่วนที่2นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ มาตั้งค่า คือให้บอทเราเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้นะครับ ก็เลื่อนลงมาเข้าร่วมแชทตรงนี้นะครับ ก็เลือกอนุญาตให้เข้าร่วมกลุ่มหรือว่าแชทแบบหลายคน เราก็กดตกลง ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาแชทกับบอทของเราดีกว่านะครับ step แรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดไฟล์รูปลงไปนะครับผม ตอนนี้เนี่ย LINE Bot ของเรานะครับ ก็จะส่งลิงก์ไฟล์รูปภาพมา ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราลองอัปโหลดในส่วนของไฟล์ดูบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่สามารถอัปโหลดไฟล์ได้นะครับ สิ่งที่ทำได้นะครับก็คือการสร้างกลุ่มแล้วก็ดึงไอ้เจ้าบอทตัวนี้เนี่ยเข้าร่วมกลุ่มนะครับ พอเราเพิ่มเจ้าบอทมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาโยนไฟล์เข้าไปดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ผมก็อัปโหลดไฟล์ PDF ลงไปบอทก็จะทำการส่งลิงก์ Google Drive มาให้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราลองมาดูเป็นไฟล์อื่นๆกันบ้างนะครับ อย่างไฟล์ Word นะฮะ ก็ลองอัปโหลดลงไปดู บอทก็จะทำการส่งในส่วนของลิงก์มา เดี๋ยวเราลองไปเช็คดูใน Drive แล้วนะครับว่าไฟล์เราเข้าไปที่ Drive หรือเปล่า มาแล้วนะครับ 2 ไฟล์ รูปภาพ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของไฟล์วิดีโอและไฟล์เสียงเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยเราก็สามารถให้เพื่อนๆนะครับ แชร์ไฟล์ของตัวเองเนี่ยเข้ามาในกลุ่มนี้ เดี๋ยวบอทตัวนี้เนี่ยมันก็จะมาจัดเก็บให้นะครับ ก็จะแยกเป็นไฟล์ต่างๆ ไฟล์รูปภาพอะไรตามประเภทที่เราตั้งไว้ และเรานะครับก็สามารถดูได้ด้วยนะครับว่าใครเป็นคนอัพไฟล์ไหนนะครับ จากในแชทนะก็จะมีบอกด้วยว่าอัปโหลดโดย ตัวนี้ก็จะได้รู้ว่าไฟล์นี้เป็นของใครนะครับ ก็สามารถกดดูได้ ส่วนถ้าอยากให้กดดูได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องล็อกอิน ในโฟลเดอร์ใหญ่สุดนะครับ ให้มาที่คำว่าแชร์ แล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ตั้งเป็นทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยสามารถมีสิทธิ์อ่านได้นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไป ทีนี้เนี่ยเวลาเรากดดูในโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะสามารถดูได้โดยที่ไม่ต้องล็อกอินนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถแชร์ไฟล์ได้แบบว่า ไม่ต้องกลัวหมดอายุเลย แล้วก็พื้นที่จัดเก็บเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ Drive ของเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่จะเก็บเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ได้แบบว่าไม่อั้นเลยนะฮะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะฮะ แล้วก็จะมีอะไรมาแนะนำเนี่ยก็อย่าพลาดนะครับผม สวัสดีครับ